ต่อให้คนที่ใช่เข้ามาหาเราแต่เราไม่ใช่สำหรับเขาอะพี่ว่าคนที่ใช่เขาก็ไม่อยู่ ปัญหาหลักๆ มันไม่ใช่ว่าแบบเราอยู่เฉยๆความรักไม่ต้องพยายามเดี๋ยวความรักที่ใช่มันจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง พี่ว่าจริง ๆ มันไม่ใช่แบบนั้น เวลาที่เราอยากได้อะไรอะเราต้องชัดเจนกับชีวิตตัวเองค่ะ เวลาที่เราไม่ชัดเจนกับชีวิตตัวเองอะค่ะ ชีวิตก็จะไม่ชัดเจนกับเรา วันนี้เราบอกว่าเราอยากได้ความรักที่อบอุ่น แต่ว่าเราไม่เคยเป็นพื้นที่อบอุ่นให้ใครเลย ไม่เคยดูแลใส่ใจบริการใครเลย แล้วเราคาดหวังว่าคนอื่นจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่น พี่ว่าจริง ๆ เราอาจจะต้องเป็นก่อน วันนี้ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ชีวิตคู่ที่มีความมั่นคง แต่ตัวเราอะไม่เคยมั่นคงเลย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงยังไม่มีจุดยืนในตัวเอง ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคนที่มั่นคงที่ไหนจะเข้ามาหาเราถูกต้องไหมคนมั่นคงเขาก็จะมองหาคนที่มั่นคงเหมือนกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อยากให้ทุกคนนะคิดแบบนี้ไว้เลยว่าถ้าเราอยากได้ความรักที่ดีเราจะแค่นั่งรอความรักที่ใช่เข้ามาหาเราไม่ได้ แต่เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้คุณสมบัติเราพร้อม ให้มัน deserve หรือคู่ควรกับความรักในแบบที่เราอยากได้ เพราะวันหนึ่งถ้าคนที่ใช่เข้ามา และข้างในเราพร้อมเหมือนกันน่ะนั่นน่ะมันถึงจะเป็นเวลาที่ถูกต้อง แต่ถ้าวันนี้ตัวเราไม่พร้อม คนที่ใช่เข้ามาเดี๋ยวเขาก็ไป